นี่ก็จะเป็นรถทดลองขับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราจะมีให้ลูกค้าได้ลองขับกันในเครื่อง 2.2 แล้วเมื่อกี้เห็นลงมีเยอะมากนะครับ พี่ต่ายว่าจะถ่ายอีกคันหนึ่งก็คือจะเป็นตัว 4 ประตู L เตี้ยเกียร์ออโต้รุ่นนี้แม้แต่ตัวพี่ต่ายเองก็ยังสนใจเลยถ้ามีเครื่อง 2.2 เข้ามาอ่ะแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะสู้ 1.9 ไม่ได้ช่างใจช่างใจนะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ <laughs> คันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Mu X RS เครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเพิ่มจาก 1.9 อีก 50 นิวตันเมตรเลยทีเดียวโดยสีที่เราเห็นนะครับก็ยังคงเป็นสีที่สวยเหมือนเดิมนั่นก็คือเจ้าตัวเทาไอเกอร์นั่นเอง สำหรับลูกค้าที่เลือกใช้เจ้าตัว Mu X นะครับสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งรอบคันเลยนั่นก็คือตัวคิ้วล้อ 4 นิ้วนะครับเป็นสีดำ Gloss Black ล้อขนาด 20 นิ้วเป็นสีดำ Gloss Black นะครับตัวบันไดราวแร็กหลังคานะครับ พี่ต่ายลืมดึงออกนะครับขอโทษทีหลังคาด้านบนนะครับของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะเป็นสีดำนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวดึงออกให้ดูแต่ก็คงจะหลายๆท่านคงจะเห็นมาแล้วแหละนะครับราคาล่ะ นะครับ ราคาเนี่ยถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ 3.0 ราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับทวนอีกหนึ่งรอบ 1,659,000 บาทแต่ถ้าปรับลงมาเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับราคาจะถูกปรับลงมาเช่นเดียวกันนะครับอีก 35,000 บาทโอ้นั่นก็แสดงว่าเทียบ 1.9 กับ 3.0 ราคาที่ก็ต่างกันเนาะ ราคาต่างกัน 35,000 บาทเพราะฉะนั้นราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 1,624,000 บาท 1,264,000 บาทนะครับ ยังมีเครื่อง 3.0 ให้เลือกนะในรุ่น 4x2 แต่ 4x4 เช่นเดิมนะครับคุณจะต้องไปเล่นเครื่อง 3,000 แล้วก็ถ้าคุณเลือกเครื่องยนต์ 2.2 นะครับจะดีถึงว่า1แหละคุณได้เครื่องใหม่นะครับ อัตราเร่งนะครับออกตัวนี่จืดจาดจืดจาดลองไปขับที่สนามเนี่ย โอ้ออกตัวดีมันมากนะครับแล้วก็ตัวเกียร์คุณได้เกียร์มากถึง8 สปีดให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆนะครับตั้งแต่ออกตัวจนกระทั่งถึงตอนปลายเลยทีเดียว ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็มี ADAS ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบช่วยป้องกันรถให้ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนก็มีเหมือนกันนะครับซึ่ง2คำนี้มันจะคล้ายๆกันคือให้รถอยู่ในเลนนะครับแล้วก็ป้องกันรถออกนอกเลนเนาะถ้าเขาออกนอกเลนก็จะมีการแจ้งเตือนให้เจอวัตถุนะครับตัดหน้านะครับกล้องตรวจจับได้เขาก็จะมีการเบรกให้ นะครับเรียกได้ว่ามาครบมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Mu X คันนี้ถอยหลังนะครับ ถ้ามีวัตถุตัดด้านหลังเขาก็เบรกให้อีกนะเรียกได้ว่าเบรกหน้าเบรกหลังกันเลยทีเดียวแล้วสวดทรงองค์เอวเขาเนี่ยโอ้ดูทันสมัยแล้วก็ดู มีความเป็นวัยรุ่นมากๆเลย นี่ สีเป็นสีเดิมชุดแล้วเราด้านหลังมันจะมีไหมบอกว่าเป็นเครื่อง 2.2 สำหรับเจ้าตัว Mu X ไม่มีนะทุกคน นะครับก็จะเป็น Mu X แบบนี้เลย ไม่มีอะไรบ่งบอกด้านหลังว่าเอ้ยฉันเป็น 2.2 นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปหาดันเขานะเพราะว่าตอนนี้ Mu X มันจะมีแค่ 2.2 กับ 3.0 แล้วนะครับไม่มี 1.9 แน่นอนตัว RS นะครับ163 แรงม้า แรงม้าเพิ่มขึ้น 9% แล้วประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีก 10% เลยนะเพราะตัวนี้เขามีการเปลี่ยนหัวฉีดด้วยเดี๋ยวไปดูภายในก็ดูเครื่องยนต์กันไปเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูภายในเนื่องด้วยนะครับภายในของเขาเนี่ย ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนี่ชัวร์เลยคันนี้จะเป็นรถทดลองขับเพราะว่าเขามีตัวแผ่นป้ายมาด้วยนะครับก็เป็น7ที่นั่งกว้างขวางนั่นแหละส่วนสีภายในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนพี่ต่ายไม่มีเวลาแกะให้เลยเพราะมิวแกะออกเนี่ยไอตัวพลาสติกเนี่ยแกะออกมันใช้เวลานานในการใส่คืนนะครับ คลิปนี้แบบเร่งด่วนให้ดูกันนะครับเป็น7ที่นั่งนั่นเองเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะได้มานะครับสำหรับเจ้าตัว Mu RS ก็คือเจ้าตัวไฟ Ambient Light นะครับที่เป็นสีแดงนะครับบ่งบอกถึงอารมณ์ที่สปอร์ตของเขานะส่วนแอร์ไม่มีแอร์หลังนะมีแต่แอร์บนหลังคาโอ้ นี่ไฟ Ambient Light มีมาให้ สวยมากๆทุกคน นี่เดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดู ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ย เบาะคู่หน้าของถ้าใครเลือกใช้ตัว RS นะครับแล้วก็ตัว Ultimate ด้วยเบาะคู่หน้าเนี่ยคุณจะได้เบาะคู่หน้าที่มีรูปทรงสปอร์ต สปอร์ตเหมือนกันแต่ว่าตัว RS เนี่ยเขาจะมีการปักสัญลักษณ์ RS แล้วก็เบาะสีดำเขาจะเดินด้วยด้ายสีเขียวนั่นเองเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะคู่หน้าที่มีการปรับไฟฟ้าให้ทั้งคู่เลยฝั่งของผู้ขับขี่เอาไปเลยนะครับ8ทิศทางฝั่งของผู้โดยสารนะครับก็ไม่ใช่น้อยไม่คิริ้วคิเรนะครับจัดว่าดีมากๆเลยทีเดียวเอาไปเลย4ทิศทาง ปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะ หล่อมากไฟ Ambient Light มีตรงประตูให้4บานไม่พอทุกคนยังมีบริเวณคอนโซลด้านหน้าอีกนี่นะครับหน้าจอกลางของตัว Mu X RS นะครับจะใหญ่ถึง9นิ้วเลยทีเดียวจุดเปลี่ยนหลักอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ ถ้าคุณเลือกเครื่อง 2.2 อย่างที่พี่ต่ายบอกถูกต้องไหม คุณจะได้เกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับโหมด Revtronic นะครับซึ่งเกียร์ตัวเนี้ยมีจำนวนเกียร์มากถึง8เกียร์นะครับพูดง่ายๆคือตัว8 speed นั่นแหละโอ้โหเรียกได้ว่าตอนต้นออกตัวเนี่ยโอ้โหปุ๊บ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 นะครับตอนปลายก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับมาลองขับดูไม่ผิดหวังแน่นอนเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนได้ที่ตัวกระปุกเกียร์นะครับแล้วยังไม่พอที่พวงมาลัยก็เปลี่ยนได้นะแต่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเจ้าตัวออโต้โฮเบรกนะครับเราไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยๆตอนที่ติดไฟแดงนี่ที่พี่ต่ายบอกนี่ นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็ตัว พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของการใช้ Cruise Control เนาะ แล้วก็ ใช้ ระบบรักษารถที่อยู่ในเลนนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายมา นั่นให้ดูนะครับ มาสาธิตการใช้ให้ดู ตอนนี้ดูเครื่องยนต์ไปก่อน ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ แรงม้าตัวนี้อยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเพิ่มขึ้น นี่ที่ทุกคนเห็นโบใหญ่ขึ้น ไปไกลไปไกล 2.2 มาแล้วไปแล้วเว้ยไปไกลมาแต่เช้าแล้ววะ บางคนบอกโอ้โหเทอร์โบกับหม้อแคทนี่ใหญ่มากนะครับ ก็ถูกต้องแหละนะครับ ของใหม่อะไรก็ใหญ่ขึ้น มีการเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดตัวนี้จะมีแรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาล ข้อดีคือมันทำให้ฉีดน้ำมันเนี่ยได้ละเอียดเป็นฝอยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์หมดจดใช้น้ำมันน้อยพูดง่ายน้ำมันไอ้หยดเดียวเนี่ยคือมันใช้คุ้มค่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยเทอร์โบเว้ยเป็นเทอร์โบไฟฟ้าเหมือนตัวเครื่อง 3.0 1.9 ที่เราใช้มันไม่ใช่เทอร์โบไฟฟ้าเนาะเป็นเทอร์โบแปรผันปกติ แต่ว่าตัวนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้า โอ้แน่นอนจริงๆ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะให้แบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ เป็นขั้วจมนะครับ มันก็จะจมไปอย่างนี้ ถ้าปกติมันก็จะโผล่มาให้เราเห็นเนาะแบบที่เราเคยใช้สมัยแต่ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัว พลาสติกครอบตรงนี้ให้ นี่ให้ของอย่างดีเลยอีซูซุเรา อ่ะจะไปดูรุ่นไหนกันต่อ มีเวลาไหมมีเวลาไหม